เรื่องที่เธอยังไม่เคยรู้ทอล์กโชว์ by พี่ป .หก
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงกัญญาณัฐแก้วยาวกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ วันนี้จะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องการตกหลุมรัก ในแง่วิทยาศาสตร์การตกหลุมรักสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคน เฮเลนฟิชเชอร์เธอได้เคยกล่าวไว้ว่า การตกหลุมรักเกี่ยวข้องกับสมองสามระบบ คือ หนึ่ง ความใคร่ ฮอร์โมนทางเพศเป็นตัวขับเคลื่อนความใคร่ ทั้งในฮอร์โมนเพศชายและเพศหญิง เทสโทสเตอโรนที่ถูกผลิตขึ้นที่อัณฑะ ส่วนออกซิโตเจน คือฮอร์โมนเพศหญิงซึ่งผลิตขึ้นที่รังไข่ สอง ความหลงใหล ความหลงใหลเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนกลุ่มหนึ่งที่มีชื่อว่าโมโนเอมีน ได้แก่ โดพามีน อะดรีนาลีน เซโรโทนิน อะดรีนาลีนคือสารแห่งความสุข โอ้ ผิดผิด โดพามีนคือสารแห่งความสุข อะดรีนาลีนคือสารที่กระตุ้นให้เกิดความตื่นอาย เซโรโทนินคือสารชีวเคมี คือสารชีวเคมีที่ส่งผลต่อการแสดงออกการกระทำของมนุษย์ สาม ความสัมพันธ์ สิ่งที่กระตุ้นให้เกิดความสัมพันธ์ระยะยาวคือ ออกซิโตซิน และวาโซเพรสซิน ออกซิโตซินคือฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับระดับความลึกซึ้งของความสัมพันธ์ ส่วนวาโซเพรสซินคือ สิ่ง สิ่งที่มีบทบาทสำคัญต่อความสัมพันธ์ ซึ่งเกิด ซึ่งเกิดให้มีความปรารถนาที่จะใช้ชีวิตร่วมกัน ถึงในแง่วิทยาศาสตร์สามารถอธิบายกลไกการตกหลุมรักได้ แต่ความสัมพันธ์ในแต่ละบุคคลสามารถแปรผันไปตามในแต่ละคนและสังคมค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่าปรบมือ อ่าหาคนปลูกดอกไม้ให้ใบพลูหน่อยครับ ใครปลูกได้บ้างช่วยปลูกดอกไม้ให้เพื่อนหน่อยชื่นชม
อ่าเราอีก
อ่าน้ำน้ำชื่นชมเพื่อนหน่อย เอ่อปลูกดอกไม้ชื่นชมเพื่อนหน่อย
ก็จากการที่เราได้เห็นเองเล่าเราก็ดีใจมาก ดีใจเรื่องว่าอะไรที่เองเล่าออกมาสมบูรณ์แบบ แล้วก็ทำให้เรารู้เรื่องวิทยาศาสตร์ เราก็ขอขอบคุณเองนะ
เออโอเคเอาปรบมือ